สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนั่นก็คืองานบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อเรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยอย่างเช่นเสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่ากระเป๋านักเรียนนะคะ ที่นักเรียนใช้เป็นประจำเนี่ยควรจัดเป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สะดวกต่อการหยิบใช้งานค่ะ แล้วก็มีขั้นตอนในการทำงานนะคะ ทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการวางแผนการทำงานนะคะ ข้อสอง การปฏิบัติงานตามแผนนะคะ ข้อที่สามก็คือการประเมินผลการทำงานนะคะ หลังจากที่เราปฏิบัติแล้วเราก็ต้องมีการประเมินผลในการทำงานของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ การจัดตู้เสื้อผ้า การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ การจัดกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ
จัดเก็บตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่เราใช้เก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ส่วนใหญ่ได้แบ่งสัดส่วนการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไว้แล้ว ถ้าเราสามารถจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่ ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย และหยิบใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น การจัดตู้เสื้อผ้าควรมีกระบวนการทำงานดังนี้นะครับ หนึ่ง วางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า เพื่อให้เสื้อผ้าเป็นระเบียบ เพื่อให้หยิบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้สะดวก สอง กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้าโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สอง เสื้อผ้าที่ต้องรีดควรรีดให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนเตรียมไว้ เสื้อผ้าที่ต้องพับควรพับให้เรียบร้อย สาม จัดเก็บเสื้อผ้าที่พับและแขวนไว้เป็นหมวดหมู่ สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดเก็บเสื้อผ้าตามแผนที่วางไว้ สาม ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูว่าผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนการบ้าน รายงาน หรือวาดภาพ และใช้วางสมุด หนังสือ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังนี้นะครับ หนึ่ง วางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ สอง กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แยกประเภทของสิ่งของที่ต้องการจัดเก็บ สอง หนังสือวางเรียงตามลำดับสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือคั่นไว้ไม่ให้ล้ม สาม สมุดวางซ้อนกัน สี่ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด วางรวมในภาชนะที่หยิบใช้ได้สะดวกและมั่นคงไม่ล้มง่าย สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามที่วางแผนไว้ สาม ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับ การจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง วางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย สอง กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดูตารางเรียนประจำวัน สอง เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน สาม แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน สี่ จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ สาม ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพในนี้ไหมคะ ห้องนักเรียนเป็นแบบนี้หรือเปล่า ของเล่นรกนะคะ ไม่ยอมเก็บใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าเราไม่เก็บของเล่นของใช้ของเราเนี่ยมีผลยังไงนะคะ
น้องเป็ดอินดี้ตอนไม่เก็บของให้เป็นระเบียบ น้องเป็ดอินดี้ชอบวาดรูประบายสีมาก พอดีกับที่ดินสอสีของเก่าสั้นกุดใช้ไม่ได้แล้ว คุณแม่ก็เลยซื้อดินสอสีกล่องใหม่ให้กับน้องเป็ด น้องเป็ดเห็นแล้วก็ดีใจใหญ่เลย เพราะในกล่องมีดินสอสีตั้ง ยี่สิบสี่ สีไม่ซ้ำกัน น้องเป็ดก็เลยใช้สีใหม่นี้วาดภาพระบายสีเป็นการบ้านส่งคุณครู น้องเป็ดวาดรูปบ้าน ดอกไม้ แล้วก็พระอาทิตย์ลงไปบนกระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ วาดเสร็จแล้วก็ต้องระบายสีด้วย น้องเป็ดจึงหยิบสีออกมาจากกล่องระบายเพิ่มความสดใสให้กับรูป พอใช้สีเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็หยิบสีอื่นมาระบายต่อ สีที่ใช้แล้วจึงถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะเกลื่อนไปหมด คุณแม่มาเห็นเข้าก็เตือนน้องเป็ดว่า
ใช้สีเสร็จแล้วก็เก็บในกล่องด้วยสิจ๊ะน้องเป็ด เดี๋ยวสีก็กลิ้งหล่นจากโต๊ะหายไปไหนก็ไม่รู้หรอก
น้องเป็ดยังใช้ไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
น้องเป็ดระบายสีอย่างแข็งขัน ไม่มีทีท่าจะเก็บดินสอสีใส่กล่องเลย เมื่อเห็นว่าน้องเป็ดได้ยินแล้ว คุณแม่ก็เดินเข้าห้องครัวไปเตรียมอาหารเย็น ส่วนน้องเป็ดก็นั่งระบายสีต่อไป
น้องเป็ด มากินข้าวได้แล้วลูก
คุณแม่ออกมาเรียกน้องเป็ดที่โต๊ะ ตอนนี้ภาพของน้องเป็ดส่วนใหญ่มีสีสันแล้ว แต่ยังเหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสี
หิวข้าวจังเลย วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างคะ
น้องเป็ดลุกขึ้นจากเก้าอี้ โดยที่ทิ้งดินสอสีไว้บนโต๊ะเกลื่อนไปหมด
ไม่ใช้สีแล้วก็เก็บเข้ากล่องสิจ๊ะ
คุณแม่เตือนอีกครั้ง แต่น้องเป็ดก็ขี้เกียจเก็บ เพราะคิดว่าจะต้องใช้อีก
น้องเป็ดยังใช้ไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวน้องเป็ดกินข้าวเสร็จแล้วจะกลับมาระบายสีต่อ
น้องเป็ดบอกคุณแม่แล้วรีบวิ่งไปล้างมือ เมื่อทานข้าวเย็นเสร็จน้องเป็ดก็ออกมาระบายสีต่อ ส่วนคุณแม่ก็ล้างจานอยู่ในครัว ภาพวาดที่น้องเป็ดระบายสีนั้นเกือบจะเสร็จแล้ว ขาดแต่พระอาทิตย์ยิ้มกว้างที่ยังไม่ได้ระบายสี
พระอาทิตย์ก็ต้องสีเหลืองสิ เอ๊ สีเหลืองอยู่ไหนนะ
น้องเป็ดสีที่เกลื่อนอยู่บนโต๊ะ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ จึงทำหน้างงๆ
เอ๊ะ แปลกจังเลย ก่อนหน้านี้ยังมีอยู่เลยนี่นา
คุณแม่เดินออกมาจากห้องครัวพอดี น้องเป็ดก็เลยหันไปถาม
คุณแม่ คุณแม่เห็นดินสอสีเหลืองของน้องเป็ดไหมคะ
ไม่เห็นหรอกจ้ะ น้องเป็ดใช้อยู่คนเดียวนี่นา แม่บอกแล้วไงว่าให้เก็บในกล่องดีๆ
คุณแม่ช่วยน้องเป็ดหาหน่อยสิคะ ไม่อย่างนั้นน้องเป็ดระบายสีพระอาทิตย์ไม่ได้
น้องเป็ดขอร้องคุณแม่ คุณแม่กลัวว่าน้องเป็ดจะไม่มีงานส่งก็เลยช่วยหา หากันอยู่นานคุณแม่ก็เจอจนได้ ดินสอสีเหลืองกลิ้งไปอยู่ตรงมุมห้องนั่นเอง
คราวหลังใช้ของแล้วต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะจ๊ะ
คุณแม่เตือนน้องเป็ดอีกครั้ง
ค่ะ
น้องเป็ดรับปาก แต่พอทำการบ้านเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอน ลืมเก็บสีใส่กล่องอีกแล้ว คุณแม่ต้องเป็นคนมาเก็บสีใส่กล่องให้ หลายวันถัดมา น้องเป็ดกลับจากโรงเรียนก็รีบวางกระเป๋านักเรียนแล้วหาของไปทั่ว เดินไปหาตรงนั้นทีตรงนี้ที ไม่ดูทีวีเหมือนอย่างเคย คุณแม่เห็นน้องเป็ดเดินหาอะไรไม่รู้อยู่ตั้งนาน จึงเข้าไปถามด้วยความสงสัย
น้องเป็ด หาอะไรอยู่จ๊ะ
คุณแม่จำได้ไหมคะ ว่าวันก่อนน้องเป็ดยืมหนังสือมาจากห้องสมุด หนูลืมไปเลยว่าต้องคืนพรุ่งนี้ แต่ว่านึกไม่ออกว่าเอาไปวางไว้ที่ไหนอ่ะ
น้องเป็ดหน้ายุ่ง พยายามใช้ความคิดว่าเอาหนังสือไปวางไว้ที่ไหน
น้องเป็ดไปดูในห้องแล้วหรือยังจ๊ะ
ดูแล้วค่ะ แต่หาไม่เจอ ทำยังไงดีอ่ะ ถ้าไม่เอาไปคืนตามกำหนดพรุ่งนี้ หนูต้องจ่ายค่าปรับด้วย
น้องเป็ดเริ่มร้องโวยวายอีกแล้ว คุณแม่เห็นแบบนั้นจึงเสนอว่าจะช่วยหา
ใจเย็นๆสิจ๊ะ ลองไปหาในห้องน้องเป็ดอีกทีดีกว่า เดี๋ยวแม่จะช่วยหา เผื่อว่าน้องเป็ดอาจจะมองข้ามไป
ทั้งคู่เดินเข้าไปในห้องน้องเป็ดเพื่อช่วยกันหาหนังสือ พอเปิดประตูเข้ามาเห็นสภาพห้อง คุณแม่ก็ไม่แปลกใจเลยที่น้องเป็ดหาของไม่เจอ เพราะห้องรกมาก ของเล่นและหนังสือถูกวางทิ้งไว้ตามพื้นห้องระเกะระกะไปหมด น้องเป็ดเองก็ต้องเดินหลบของเล่นที่ตัวเองวางทิ้งไว้ในห้อง แต่ก็พลาดไปเหยียบของจนร้องเสียงโอ๊ยดังลั่น
โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องเป็ดร้องโวยวาย
แม่บอกแล้วไงว่าให้เก็บของให้เป็นระเบียบจะได้หาของง่าย มาช่วยกันเก็บของก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ
น้องเป็ดพูดเสียงอ่อยเพราะเจ็บเท้าอยู่ คุณแม่กับน้องเป็ดจึงช่วยกันเก็บของให้เป็นที่เป็นทาง น้องเป็ดเก็บของเล่นลงกล่อง ส่วนคุณแม่ก็ช่วยเก็บหนังสือที่กองกันอยู่ ขึ้นมาวางบนชั้นทีละเล่มทีละเล่ม ห้องของน้องเป็ดจึงค่อยๆดูโล่งและเรียบร้อยขึ้นมา
อุ๊ย หนังสือที่น้องเป็ดตามหาใช่เล่มนี้หรือเปล่า
คุณแม่เรียกน้องเป็ดที่เก็บของเล่นเสร็จแล้ว น้องเป็ดเดินเข้ามาดู เห็นว่าเป็นเล่มที่หาอยู่ก็ดีใจ
ใช่จริงๆด้วยค่ะ
จะหาไม่เจอก็ไม่แปลก ก็มันโดนทับอยู่ด้านล่างสุดเลยนี่ ถ้าน้องเป็ดเก็บของเป็นระเบียบตั้งแต่แรกก็คงจะหาง่ายไปแล้วนะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องมาเสียเวลาอีกต่างหาก แม่ว่าเก็บให้ห้องโล่งๆเป็นระเบียบดีกว่านะ เวลาจะหยิบของมาใช้จะได้หาได้ง่ายๆ ดีไหมจ๊ะ
ก็จริงนะคะ อืม จากนี้ไปน้องเป็ดจะพยายามเก็บของหลังใช้เสร็จทุกครั้งค่ะ
น้องเป็ดรับปากกับคุณแม่และอดเสียดายไม่ได้
ถ้าน้องเป็ดเก็บของเป็นระเบียบตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเสียเวลาหาของหรอก ป่านนี้ได้ดูทีวีไปแล้ว เฮ้ย อดดูรายการโปรดเลย แย่จัง
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าการเก็บของให้เป็นระเบียบ นอกจากจะทำให้เราหาของที่ต้องการได้โดยง่าย ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหาของที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ยังทำให้มีพื้นที่ในบ้านเพิ่มขึ้น แถมยังทำให้บ้านดูสะอาดอีกด้วย ใครๆก็ชอบบ้านที่สวยสะอาดน่าอยู่กันทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆคงไม่อยากอยู่ในบ้านที่มีแต่ของระเกะระกะกันใช่ไหมล่ะคะ นอกจากจะไม่น่าดูแล้ว อาจจะมีสัตว์ที่ชอบความรกอย่างหนู หรือว่าแมลงสาบเข้ามาอยู่ด้วยก็เป็นได้ ถ้าห้องใครยังรกแบบน้องเป็ดอยู่ รีบเก็บห้องนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหาของไม่เจอแบบน้องเป็ดไม่รู้ด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างคะ ใครเป็นเหมือนน้องเป็ดบ้าง หาของไม่เจอหาสีไม่เจอ เพราะว่าเราไม่เก็บใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องเก็บนะคะ ทำอะไรปุ๊บเสร็จต้องเก็บนะคะ ต่อไปครูมีการบ้านนะคะ ง่ายๆค่ะ มีวิธีการทำดังนี้นะคะ ในงานใบนี้นะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยบันทึกเกี่ยวกับการจัดเก็บตู้นะคะ การจัดเก็บโต๊ะนะคะ แล้วก็การจัดเก็บกระเป๋าของนักเรียนนะคะ ว่ามีเป้าหมายเพื่ออะไร แล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยประเมินว่านักเรียนเก็บได้ดีพอใช้หรือว่าควรปรับปรุงพร้อมเซ็นกำกับนะคะ ใบงานนี้นำมาส่งครูในวันเปิดภาคเรียนวันแรกนะคะ วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ